สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับสาวอุดรคำเลาะคนพลัดถิ่นนะคะมื้อนี้สิมาทำไข่เป็ดนะคะทำไข่เค็มนะคะ เราจะใช้ไข่เป็ดเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ สาวอุดรก็ใส่ไข่เป็ดนะคะ ประมาณแปดฟองนะคะ เราสิเฮ็ดไอ้ไข่เป็ดไข่เค็มนะคะ เราจะทำแบบแห้งนะคะ อันนี้ก็ส่วนผสมก็สิมีนี่นะคะ น้ำส้มสายชูนะคะ ก็เกลือเนาะ เกลือ นี่นะคะ แล้วก็กล่องที่เราสิเตรียมใส่อันนี้ ดองเค็มไว้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราสิ ใส่ไข่เป็ดลงไปแช่ในน้ำเกลือนะคะ เออน้ำส้มสายชูนะคะ พูดผิด น้ำส้มสายชู แช่ไว้สิบนาทีนะคะ แต่ว่า เราจะแช่ ฝั่งละห้านาทีนะคะ ที่เราใช้น้ำส้มสายชูแช่เพราะว่าจะทำให้ เปลือกไข่เป็ด มันบางนะคะ มันจะเข้า เนื้อเร็วนะคะ เวลาเราไปหมักเกลือเนาะ มันสิเข้าเนื้อเร็วนะคะ เห็นบ่เห็นมันเป็นฟองนะคะ มันสิกัด กัดเปลือกให้มันบาง นะคะ แช่ไปก่อนนะคะ ทำแบบ ไม่ต้องดองน้ำเกลือนะคะ เราใช้แบบว่า ใช้เกลือ หมักไปเลยนะคะ ง่ายๆนะคะ สูตรนี้นะคะ เราจะดองใช้เวลาดองเอ่อทำไข่เค็มประมาณแค่เจ็ดวันนะคะ เราสามารถเอาไปนำไปต้มนำไปต้มแล้วก็เอามารับประทานกินกับข้าวต้มได้นะคะ นี่นะคะ สังเกตนะคะ น้ำส้มสายชูมันจะขึ้นฟองนะคะ มันสิขึ้นฟองแล้วมันสิเฮ็ดให้เปลือกไข่เป็ดเฮาบางนะคะเฮ็ดให้เกลือที่เฮาจะเอาไปคลุกกับไอ้ไข่เป็ด มันสิซึมเข้าไปในเนื้อไข่เป็ดนะคะ มันจะได้ความเค็ม รสชาติก็สิดีนะคะ เป็นวิธีเฮ็ดไข่เค็มสูตรใหม่นะคะ ดองอันนี้เฮาแช่น้ำส้มสายชูฝั่งละห้านาทีนะคะ นี่นะคะ ต่อไปเราก็จะกลับนะคะ ได้ครบห้านาทีแล้วเราก็จะมากลับไข่เป็ดของเรานะคะ ฝั่งละห้านาทีนะคะ เห็นไหมคะ ฟองมัน ฝั่งละห้านาทีนะคะ เดี๋ยวไอ้ นะคะ กลับเลยนะคะ ฝั่งละห้านาที มันจะเป็นฟองนะพี่น้อง ไข่เค็มสูตรง่ายๆของเรานะคะ ทำง่ายๆนะคะ มื้อนี้ สาวอุดรคำเลาะ คนพลัดถิ่นกับพามาเฮ็ดไข่เค็มสูตรง่ายๆนะคะ นี่นะคะ กลับไว้ รอไปอีกนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง หลังจากที่เราแช่ครบสิบนาทีแล้วนะคะ เราก็จะนำไข่เป็ดของเรานะคะค่ะ ขึ้นมาเลยนะคะ ตักขึ้นมา คลุกกับ เกลือของเรานะคะ เห็นไหมคะที่ลอกๆมันเป็นร่องที่ ลองสงสัยคือมันกัดนะคะ เห็นไหมคะ เขาก็สิมาหมักกับเกลือเลยนะคะพี่น้อง ต้มกันเรียบร้อยเลยนะคะ มันสิกัดความสกปรกออกนำเนาะไข่เป็ดไข่เป็ดเฮามันสิดำ กินได้เนาะ กันหลายคนนะคะพี่น้อง นี่นะคะ หลังจากที่เฮาไอ้คลุกเกลือเรียบร้อยนะคะเฮาก็สิเอาเกลือที่มันเหลือนะคะโรยลงไป โรยลงไปโปะให้มันความเข้มอยู่นะคะ พี่น้อง ไข่เราจะทำไข่เค็มสูตรแห้งนะคะ มีสองสูตรนะคะ สูตรหนึ่งเราใช้น้ำเกลือต้มนะคะ นี่ก็คือเป็นการเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะปิดฝาเก็บไว้หนึ่งอาทิตย์เด้อ เจ็ดมื้อนะคะแล้วเราคลิปต่อไปเราสิมาต้ม ต้มให้เบิ่งนะคะ ว่ามันสิหน้าตามันสิสวยบ่หรือเป็นประมาณใดนะคะ นี่นะคะ ไข่เป็ดที่เราดองเค็มนะคะ จะปิดฝาเก็บไว้นะคะ ค่ะ ใครชอบ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ